สวัสดีนะครับผมก็อยู่กับผมนะครับเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอลในช่วงมืดๆค่ำๆแบบนี้กันหน่อยนะครับก็ต้อนรับสู่ตอนเย็นนะครับโอ้โหอากาศร้อนมากๆนะครับดูแลสุขภาพกันด้วยนะครับสำหรับชาวสเก็ตฟุตบอลทุกๆคนเป็นห่วงสุขภาพด้วยนะครับมาตามข่าวสารกันหน่อยครับผมมีข่าวสารของไม้เขียวครับเมสันกรีนวูดมาพูดถึงกันหน่อยมีรายงานบอกว่าแมนยูฟันธงจะขายกรีนวูดให้พ้นหลุมผีในซัมเมอร์นี้นะครับ อันนี้ครับเป็นรายงานข่าวจากลูกพี่ใหญ่เลยครับอย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับบอกว่าแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดได้ตัดสินใจสุดท้ายแล้วครับถึงอนาคตของไม้เขียวกรีนวูดโดยทางแมนยูครับเตรียมที่จะปล่อยตัวเขาจากทีมในช่วงซัมเมอร์นี้จริงจังนะครับ ภายหลังทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมในการยืมตัวไปเล่นกับเกตาเฟ่ในฤดูกาลนี้ทำให้เกิดคำถามอย่างต่อเนื่องว่าอนาคตของกรีนวูดกับแมนยูจะเป็นยังไงต่อไปนะครับดาวยิงวัย 22 ปีล่าสุดไม่รอช้าทางด้านของลูกพี่ใหญ่อย่างฟาบริซิโอ โรมาโน่ครับบอกเลยว่า สถานการณ์ล่าสุดของกรีนวูดและท่าทีของแมนยูโดยตอนนี้มันเริ่มชัดเจนมากขึ้นโรมาโน่ได้พูดผ่านโค้ชออฟไซด์บอกว่า ผมได้รายงานไปแล้วว่าแมนยูเตรียมที่จะขายเมสันกรีนวูดเพื่อหาเงินเข้าสโมสรและสถานการณ์นั้นยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงทางแมนยูกำลังพิจารณาขายเขาอย่างจริงจัง แมนยูจะรอฟังข้อเสนอการย้ายทีมอย่างถาวรเพราะเรื่องสำคัญของพวกเขาคือต้องการปล่อยตัวนักเตะเพื่อสร้างกำไรและสำหรับกฎ Financial Fair Play แม้ว่าเกตาเฟ่ยังคงหวังว่าพวกเขาจะสามารถยืมตัวใช้งานได้อีกหนึ่งฤดูกาลแต่แมนยูอยากจะขายขาดมากกว่าหลังจากจบฤดูกาลนี้ไปนะครับ โอ้โหสถานการณ์ของไม้เขียวเมสันกรีนวูดกลายเป็นที่น่าสนใจอีกแล้วนะครับ ถือว่าหลายทีมให้การจับจ้องไหมครับแมนยูพร้อมขายเพราะจะเอาเงินเข้าสโมสรหลังจากจบฤดูกาลนี้ เป็นอะไรที่ต้องมาตามกันจริงๆนะครับเพราะว่าอนาคตของไม้เขียวเอง เป็นอะไรที่โอ้โหต้องติดตามครับมันคลุมเครือมานานแล้วแล้วก็ไปเล่นกับเกตาเฟ่แบบยืมตัวเนี่ย ฟอร์มของนักเตะก็ดีด้วยนะครับต้องยอมรับตรงนี้ไป แมนยูก็เลยว่าอยากจะเรียกค่าตัวเพื่อจะเอาเงินเนี่ยเข้าสโมสรมาบริหารแล้วก็ มองหานักเตะคนใหม่ในตลาดซัมเมอร์นี้ครับ ทุกคนครับมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตของไม้เขียวเมสันกรีนวูดก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะครับทุกอย่างมันไม่มีผิดไม่มีถูกอยู่แล้วครับลองมาดูครับแต่แมนยูพร้อมขายจริงจังหลังจากจบฤดูกาลนี้ไปครับไม่รู้ว่าเกตาเฟ่อยากจะซื้อขาดในราคาแบบไหนแมนยูตั้งเอาไว้เท่าไหร่นะครับทุกคนลองคอมเมนต์เข้ามาได้ ไปตามข่าวสารกันต่อหน่อยครับมีข่าวสารของดาร์วิน นูนเยสครับมาพูดถึงครับอยากให้ทุกคนเนี่ยฟังหูไว้หูไว้ก่อนนะเพราะว่ามีรายงานเลยครับบอกว่าทางบาร์เซโลนาคิดการใหญ่จะพรากตัวดาร์วิน นูนเยสไปจากลิเวอร์พูลหลังจากจบฤดูกาลนี้จะเอานูนเยสไปเป็นตัวแทนของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้นะครับ มีรายงานข่าวล่าสุดจากสื่ออย่างมาก้าสื่อของสเปนบอกว่าบาร์ซ่ายักษ์ใหญ่จากประเทศสเปนเนี่ย วางแผนการในการคว้าตัวดาร์วิน นูนเยสจากลิเวอร์พูลในซัมเมอร์นี้นะครับโอ้โหเอานูนเยส รายงานก็บอกว่าบาร์ซ่ามองว่าดาวยิงกาชาปองอย่างนุนเยสครับเป็นตัวแทนของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ก็น่าจะได้ ทางบาร์เซโลนาเชื่อว่าลิเวอร์พูลมีความจำเป็นนะครับต้องปล่อยตัวนักเตะเพื่อเรียรายเงินให้กับอาร์เน่ สล็อตว่าที่กุนซือคนใหม่ให้ใช้เสริมทัพในฤดูกาลหน้าต้องมีอย่างแน่นอนนะครับ นุนเยสเนี่ยมีค่าตัว100ล้านยูโรตอนที่เซ็นสัญญากับลิเวอร์พูลเมื่อ2ปีที่แล้วยังไงก็ตามผลงานของเขาโดยเฉพาะเรื่องการจบสกอร์นั้นมันถือว่าน่าผิดหวังนะครับ แหล่งข่าวก็บอกว่าทางด้านของดาวิด นุนเยสนักเตะทีมชาติอุรุกวัยนะครับมีความต้องการกับโอกาสในการย้ายไปสวมเสื้อบาร์เซโลนาเหมือนกันนะมีครั้งหนึ่งที่เขาเปิดใจว่าบาร์เซโลนาก็อาจจะเป็นสโมสรในฝันของเขาด้วยนะครับ แต่ผลงานของดาวิด นุนเยสเนี่ยเราต้องบอกว่ามันลุ่มๆดอนๆจริงๆนะครับโอ้ทั้งการยิงประตูเอ่ยการเล่นอะไรต่างๆเอ่ยมันพื้นที่จังหวะสุดท้ายครับมันยังไม่คมพอนะครับ เป็นหัวหอกของลิเวอร์พูลที่ต้องใช้การโอ้โหเจียระไนอย่างค่อนข้างจะสูงนะครับนักเตะรายนี้ แถมมีข่าวตอนนี้ว่าบาร์ซ่าต้องการตัวเขาเพื่อที่จะเอาไปเป็นตัวแทนของโรเบิร์ตเลวันดอฟสกี้ในอนาคตครับ แต่ฟอร์มตอนนี้ครับมันยังลุ่มๆดอนๆอยู่ที่แอนฟิลด์ลิเวอร์พูลอนาคตจะเป็นยังไงก็ไม่แน่นอนเหมือนกันครับ เพราะว่าหลังจบฤดูกาลนี้เจเกนคล็อปก็จะอำลาลิเวอร์พูลไปแล้วด้วยสำหรับอนาคตของเขา ทุกคนมีความคิดเห็นยังไงเกี่ยวกับอนาคตที่ว่าบาร์เซโลนาต้องการตัวดาร์วิน นูนเยสก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ครับ อยากให้ฟังหูไว้หูนะครับอย่าเพิ่งด่ากันเลยนะครับผมมีข่าวสารก็อยากจะเอามาอัปเดตให้ทุกคนฟังนั่นแหละครับ ฟังไปก่อนลองคิดวิเคราะห์ดูนะครับว่าจะเป็นยังไงพอมีความเป็นไปได้ มากน้อยแค่ไหนครับที่บาร์ซ่าอยากได้ตัวดาร์วิน นูนเยสนะจ๊ะ ไปตามข่าวกันต่อหน่อยนะครับก็มีข่าวมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆไม่ต้องกลัวนะครับ ถือว่าเป็นข่าวที่น่าสนใจครับมีรายงานบอกว่าแมนยูรอขายอันโตนี่เดอะมุนนะครับเพื่อจะเปิดทางคว้าตัวโอลิเซ่จากคริสตัลพาเลซนะจ๊ะ อันนี้เป็นนักข่าวอย่างโรดี้กาเลติจาก Sky Sport นะครับโอ้โหบอกว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดครับคาดหวังข้อเสนอขอซื้อตัวอันโตนี่ในหน้าร้อนนี้เพื่อให้มีที่ว่างในการดึงตัวไมเคิลโอลิเซ่มาร่วมทีม แมนยูนะครับถูกโยงกับ ปีอายุ22 ปีของคริสตัลพาเลซอย่างโอลิเซ่อย่างต่อเนื่องโดยรายงานก็บอกว่าแมนยูอยากได้โอลิเซ่มาเสริมความแข็งแกร่งในแนวรุกสโมสรดูดีกว่าในฤดูกาลหน้า ล่าสุดไม่ต้องรอช้าครับกาเลตินักข่าวของ Sky Sport อิตาเลียบอกว่าแมนยูกำลังภาวนาให้มีทีมสนใจหรือยื่นข้อเสนอดึงตัวอันโตนี่เดอะหมุนไปร่วมทีมในฤดูกาลหน้าเพราะหากอันโตนี่ย้ายทีมจะทำให้มีที่ว่างในการคว้าตัวโอลิเซ่มาแทนเลย แล้วสถานการณ์ปัจจุบันยังคงไม่มีข้อเสนอหรือการติดต่ออย่างเป็นทางการเลยครับโดยส่วนหนึ่งมาจากผลงานอันย่ำแย่ของอันโตนี่ในวัย 24 ปีครับโอ้โหฟอร์มมาสุรุ่ยสุร่ายนะ มันก็ลำบากนะครับในการที่จะหาทีมมาให้ความสนใจนะครับ เป็นอีกครั้งที่แมนยูถูกโยงกับปีกรายใหม่โดยสื่อเชื่อว่าสโมสรเตรียมแยกทางกับเจดอนซานโชหลังจากซานโชเนี่ยแสดงความต้องการอยู่กับดอร์ทมุนด์ต่อไปนอกจากนั้นยังมีกรณีของเมสันกรีนวูดที่แมนยูครับจะขายจริงๆครับในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้เพื่อจะเอาเงินเนี่ยเข้าสโมสรให้ได้ครับ หลังจากนี้อยู่ที่สถานการณ์ของอันโตนี่เดอะมุนแล้วครับโดยสื่อจากอิตาลีมั่นใจว่าหากปีกบราซิลอย่างอันโตนี่เนี่ยย้ายทีมตามที่แมนยูปรารถนาได้จะทำให้แมนยูเดินหน้าล่าตัวไมเคิลโอลิเซ่แบบเต็มคาราเบลแบบเต็มตัวเลย โอ้โหถือว่าเป็นอะไรที่ต้องมาตามนะครับ สถานการณ์ของเดอะหมุนอันโตนี่ก็ใช่ว่าจะดีอ่ะเพราะว่าฟอร์มในฤดูกาลนี้โอ้โหหลอยถ้วยมากนะครับ กว่าจะยิงได้กว่าจะโลดแล่นแต่ละครั้งโอ้โหกระชากลากเลยเนี่ย มันกระจี้กระจันไปหน่อยครับ <laughs> นะครับโอ้โหอันโตนี่ครับมาดูครับว่าแมนยูจะขายจริงๆมากน้อยขนาดไหนครับรวมไปถึงในการล่าตัวไมเคิลโอลิเซ่นะ เราไปรับฟังสิ่งที่น่าสนใจกันหน่อยครับกับ U-Score 365 ครับต้อนรับเดือนพฤษภาคมนี้ครับพฤษภาเปจุกๆเปจิกๆเลยนะครับทาง U-Score 365 แจกใหญ่แจกหนักแจกแหลกแจกจริงแจกทุกเดือนครับลุ้นรางวัลมูลค่ามากกว่า 1.5 ล้านบาทได้ลุ้นทุกสัปดาห์นะครับต้องบอกงี้ก่อนกิจกรรมนี้เริ่มตั้งแต่วันที่ 1 จนถึงวันที่ 31 พฤษภาคมนี้เท่านั้น ถ้าใครสนใจก็แอดมาที่ @uscore365 มีแอดนำหน้าด้วยนะครับที่แอปสีเขียวบอกว่ามาจากช่องสเก็ตฟุตบอลคุณจะได้รับสิทธิพิเศษโค้ดส่วนลดเยอะแยะมากมายนะครับไปตามกันเยอะเพียงแค่เป็นสมาชิกก็ได้รับสิทธิ์ลุ้นรางวัลเพียบเลยครับมูลค่ามากกว่า 1.5 ล้านบาทถือว่าเยอะมากๆนะครับเอาฝากไว้ด้วยนะจ๊ะ ไปตามข่าวของอเล็กซานเดอร์อิซักกันต่อหน่อยนะครับเหมือนอาร์เซนอลจริงจังอยากจะได้ตัวมีรายงานล่าสุดบอกว่าอาร์เซนอลจริงจังนะครับพร้อมลุยล่าตัวอเล็กซานเดอร์อิซักของนิวคาสเซิลเพราะว่าเป็นเป้าหมายเบอร์หนึ่งของมิเกลอาร์เตต้านะครับ อันนี้เป็นรายงานข่าวจาก Independent นะครับสื่อจากอังกฤษบอกว่ามิเกลอาร์เตต้ากุนซือของอาร์เซนอลเนี่ยปรารถนาที่อยากจะได้ตัวอเล็กซานเดอร์อิซักกองหน้าทีมชาติสวีเดนของนิวคาสเซิลเอามาเติมเต็มในซีซั่นหน้าแบบโอ้โหแบบหนักๆนะครับ มีรายงานบอกว่าอาร์เซนอลกำลังมองหาศูนย์หน้าตัวใหม่นะครับเพื่อเสริมทัพในฤดูกาลหน้า 2024-2025 แล้วก็อาร์เตต้าก็ต้องการร่วมงานกับอิซักศูนย์หน้าทีมชาติสวีเดนที่มีซีซั่นที่ดีกับนิวคาสเซิลมากๆนะครับอเล็กซานเดอร์อิซักเนี่ยซัลโวไปแล้ว 24 ประตูรวมทุกรายการในฤดูกาลนี้ครับ 2023-2024 และเป็น 20 ประตูในพรีเมียร์ลีกอังกฤษเป็นรองดาวซัลโวตามหลังเพียงแค่เออร์ลิง บราวน์ฮาแลนด์คนเดียวแล้วก็อาร์เตต้าเชื่อว่ากองหน้าวัย 24 ปีอย่างอิซักเนี่ยสามารถระเบิดฟอร์มยิงประตูได้ดีกว่านี้อีกหากย้ายไปร่วมทีมที่แข็งแกร่งขึ้นอย่างอาร์เซนอล ยังไงก็ตามครับนิวคาสเซิลไม่ต้องการเสียอิซักนะในซัมเมอร์นี้และจะพยายามเจรจาเพื่อต่อสัญญาฉบับใหม่กับอิซักให้ได้ หลังย้ายมาจากเรอัลโซเซดัดครับค่าตัวมหาศาล 63 ล้านปอนด์เมื่อปี 2022 และมีสัญญาระยะยาวถึงปี 2028 นะครับ โอ้ยอาร์เซนอลก็จริงจังครับอยากจะได้ตัวอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับโอ้โหถือว่าเป็นนักเตะที่หลายทีมให้การจับจ้อง หลายทีมให้การ เขาเรียกว่าอะไรให้การมองครับสปอตไลท์ส่องมาที่อเล็กซานเดอร์อิซักนะครับ อาร์เซนอลละหนึ่งที่จะเอาให้ได้นะครับเพราะว่าอาร์เตต้าชื่นชอบนะนักเตะรายนี้นะจ๊ะ ทุกคนละครับมีความคิดเห็นยังไงก็ต้องคอมเมนต์เข้ามาเลยครับสำหรับอเล็กซานเดอร์อิซักนะครับข่าวในช่วงล็อตนี้ก็ประมาณนี้เลยนะครับก็เอามาอัปเดตทุกคนฟังนะครับทุกคนมีความคิดเห็นยังไงก็สามารถคอมเมนต์เข้ามาได้ไม่มีผิดไม่มีถูกครับวันนี้วันอาทิตย์บอลเตะอยู่กำลังมันนะครับอย่าลืมดูบอลกันด้วยนะครับโอ้โหทุกคู่นี้มันหยดติ่งเลยครับลิเวอร์พูลจะหวดกับสเปอร์ครับคืนนี้ โอ้หลายคู่เหมือนกันนะครับลองไปดูโปรแกรมบอลกันได้ครับทุกคนมีความคิดเห็นจัดมาดูแลสุขภาพด้วยนะครับอากาศร้อนๆแบบนี้ครับโอ้โหทำอะไรก็ ทำให้ใจเย็นก่อนนะครับค่อยๆหายใจเข้าออกให้มันลึกๆนะครับช่วงนี้โอ้โหอากาศร้อนนะครับฝนก็ไม่ตก กลัวหัวใจวายกันนะครับก็เป็นห่วงทุกคนเสมอนะครับจากใจของเอฟชนายุแล้วก็สเก็ตฟุตบอลนะครับ รักแฟนคลับทุกคนเสมอครับเดี๋ยวฟังข่าวกันรัวๆรัวๆนะจ๊ะ